สวัสดีค่ะ ครูเพอร์ลี่มาแล้วนะคะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโปรแกรมพิเศษนะคะ ไลซั่นสั่นสะเทือนอีกเช่นเดียวกันอีกเช่นเดียวกัน อีกเช่นเคย <laughs> พูดอะไร เวอร์ชันนี้แม่ยังคงนั่งอยู่นะจ๊ะ วันไหนสะดวกจะยืนนะคะ <laughs> แต่ดูที่เนื้อหานะจ๊ะทุกท่านจ๋านะคะ แน่นอนที่สุดเนาะคนที่มาตามย้อนดูนะคะคนนั้นก็จะตื่นรู้มีชีวิตที่รุ่งเรืองเฟื่องฟู หมดเวรหมดกรรมไปด้วยกันง่ายๆสบายๆกับมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันเลเวลสองโปรแกรมจิตทะลุความรวยนะคะ ปีนี้ปีของเราเข้าเป่าในทุกประตู ดู ดูดี มาแล้วมาแล้วค่ะ ไม่แค่แล้วฉันต้องรวย
ช่วยรวยกันทุกคนเป็นเงินเป็นทองให้ไหลมาเทมาให้รวยกันลงมามั่งมีนอนหลับได้ทองตื่นมา เพียงเพียง จงรวยทุกคน ปีนี้ปีของเรา
เรา เข้าเป่าในทุกประตู
รวยรวยรวย
ปีนี้ปีของเรา ภาพชัดเสียงชัดนะคะมหาเศรษฐีทุกท่าน
มีหัวใจ จะทำอะไร
ขอให้เฮงขอให้รวย
อยากต้องไปได้สวย
เฮงรวยรวยตลอดปีตลอดไป
เราเป่าในทุกประตูทั้งรวยและ
ดูดูดี
ปีนี้ปีใหม่ปีใหญ่ปี
ครูพลลี่มาแล้วค่ะมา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 ใครที่ตามกันอยู่นะจ๊ะมาแล้ววันนี้ เดย์ สิบสองแล้วนะคะ
แค่แล้วที่ต้องรู้ สิบนิ้วคนชัยงานทุกอย่างขอให้ไปได้สวยสุขภาพที่ดีเฮงๆรวยๆโชคดีช่วยรวยกันทุกคนไม่เงินไม่ทองให้ไหลมาเทมาให้รวยกันลงมามั่งมีล้นพ้นนอนหลับได้ทองตื่นมาหายจนเรื่องเรื่อง
เข้าเฝ้าในทุกประตู ดูดี
ปีนี้ปีใหม่ปีใหญ่ปีปีนี้
จะจับอะไรก็ดีก็เจ๋งก็แจ๋ว
ไม่แค่
ฉันต้องรวย
รวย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 
Yes รวย ใครที่ได้เข้ามาฟังไลฟ์นี้นะคะรวยทุกคนนะคะถ้าคุณเรียนแล้วลงมือทำนะคะ เรียนแล้วลงมือทำเอาไปลงมือทำกันนะคะ โอเคมาวันนี้กับ Day สิบสองแล้วนะคะทุกคนจ๋า แน่นอนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะครูเพอรี่ไม่ลีลานะคะวันนี้นะเราจะเริ่มกันเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาสำหรับคนไม่ย้อนหลังเพราะว่าครูเพอรี่เห็นเยอะมากเลยที่มาย้อนหลังกันไปเยอะแยะมากมายและสำเร็จรวยพุ่งทะยานไปด้วยกันโคตรง่ายโคตรสบายเลยนะคะ ภาพชัดไหมคะชัดเนาะ ครูเพอรี่จะเริ่มไปเลยยาวๆนะจ๊ะจะไม่ได้ทักค่ะแล้วนะคะไม่ได้ทักแต่รักทุกคนนะคะ บอกได้เลยไลน์นี้แพงมากๆนะคะไลน์นี้แพงมากๆสำหรับใครคนไหนที่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะอยากที่จะมีชีวิตดีๆนะคะมาเจอทางลัดไปด้วยกันนะคะเรามาเรียนรู้ทางลัดไปด้วยกันกับครูเพอรี่เลยนะคะ หวังว่าคงจะชัดเนาะนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ทางลัดไปด้วยกันเลยวันนี้ก็ Day สิบสองในหัวข้อที่ว่านะคะ จัดทรงผมก่อน ในหัวข้อที่ว่านะคะอยู่ในลู่เรา ชี <laughs> อะไร <laughs> อยู่ในลู่เราชีวิตเปลี่ยนอยู่ในลู่คนอื่นไม่ถึงสักทีมันคือยังไงนะคะวันนี้ครูเพอรี่จะมา ขยี้ให้ทุกคนได้ฟังกันเลยว่ามันเป็นอะไรมันเป็นเพราะอะไรนะคะมันเป็นยังไงนะอยู่ในลู่เราชีวิตเปลี่ยนอยู่ในลู่คนอื่นชีวิตมันไปไม่ถึงสักทีเนาะ นั่นก็คือนะคะทุกคนค่ะ แน่นอนที่สุดนะคะร้อยพ่อพันแม่หลากหลายสิ่งหลากหลายเรื่องราวเราไม่สามารถที่จะไปกำหนดกฎเกณฑ์ได้เราไม่สามารถที่จะ ไปดูเราไม่สามารถที่จะไป control ไปบอกคนนั้นคนโน้นคนนี้ให้มาดูเราให้มาชอบเราให้มากด คอมเมนต์เราโน่นนั่นนี่หรือ ให้มาชอบเราทั้งหมดนะคะ ดังนั้นคือทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ มันมีเยอะแยะมากมายเลยจักรวาลแห่งนี้มีความมั่งคั่งเหลือเฟือมีความรักมีความสุขมีทุกสิ่งให้เราเลือกสรรเลยแล้วแต่ว่าเราจะอยากมีชีวิตแบบไหนเราจะอยากมีชีวิตที่ ยุ่งยากยุ่งเหยิงหรือเราอยากจะมีชีวิตที่มีความสุขเราอยากจะมีชีวิตที่เสกสร้างได้เรามีได้ทั้งหมดเลยมันอยู่ที่ตัวเราล้วนๆทั้งสิ้นนะคะทั้งหมดทั้งมวลนะคะอยู่ที่ตัวเราทั้งสิ้นนะคะครูพลีเองจากคนที่ ทำงานมาเยอะแยะมากมายสากกระเบือยันเรือรบ <laughs> ต้องใช้คำนี้นะคะเพราะต้องใช้คำนี้ได้เลยเพราะครูพลีคือทำงานมาเยอะจริงๆเนาะตั้งแต่เรียนจบมสามนะคะแล้วก็ไปทำงานที่กรุงเทพเนาะเยอะแยะหลากหลายเรื่องราวหลายสิ่งแต่เราก็ไม่ได้สำเร็จในชีวิตเนาะเพราะเราไม่รู้เรื่องนี้เพราะเราไม่รู้กฎแรงดูดกฎจักรวาลค่ะเราไม่รู้ว่าบนโลกใบนี้กฎแรงดูดกฎจักรวาลมันมีอยู่จริงมันเป็นกฎวิทยาศาสตร์นะคะมันเป็นกฎวิทยาศาสตร์ที่ใครจะรู้หรือไม่รู้คุณก็ได้ใช้มันอยู่แล้วนะคะเราจะรู้หรือไม่รู้เราก็ได้ใช้มันอยู่แล้วแต่วันนี้ถ้าในเมื่อเรารู้แล้ว ทำไมเราไม่ใช้มันให้ในทางที่ถูกต้องนะคะเรารู้เรารู้แล้วเรารู้ให้จริงไปเลยใช้ให้ถูกไปเลยเพื่อที่เราจะได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราจริงๆนะคะครูพลีเองนะ ใครที่เป็นคนที่แบบว่าเชื่อยากเหมือนกันใครที่เป็นคนเชื่อยากเป็นคนเหตุผลเยอะตรรกะเยอะคุณได้เข้ามาอะไรนี้คุณเข้ามาถูกทางแล้วนะคะเพราะครูเพอรี่เองเป็นคนหนึ่งที่ เราเป็นคนมีตรรกะเยอะเป็นคนคิดเยอะเป็นคนเชื่อยากนะคะแล้วทีเนี้ยเพราะอะไรเราถึงได้แบบว่านะคะมันถึงได้ไม่มันถึงได้ช้าครูเพอรี่ถือว่าช้านะคะกับการที่ประสบความสำเร็จแต่ มันดึงดูดได้บ้างดึงดูดไม่ได้บ้างเพราะอะไรวันนี้เรามาฟังกันจากประสบการณ์จริงๆของครูเพอรี่เลยนะคะ เราดึงดูดได้ได้เยอะไหมเราดึงดูดได้เยอะเราเสกได้เยอะไหมเราเสกได้เยอะ ในตอนที่เรานะคะในตอนที่เรามีอารมณ์มีความรู้สึก เพราะกฎแรงดูดกฎจักรวาลมีอารมณ์มีความรู้สึกอะไรคะครูนะคะ มีอารมณ์มีความรู้สึกที่ happy มีความสุข อยู่ในลู่ของเราไม่ไปยุ่งลู่ของใครวันนี้ครูพลีจะขยายความให้ฟังนะคะสิ่งที่เราจะต้องอยู่ในลู่ของเราคืออะไรเนาะหลายๆคน มักจะไม่เคยพอใจกับชีวิตของตัวเอง หลายๆคนไม่เคยพอใจกับการเป็นอยู่ของตัวเองหลายๆคนไม่พอใจกับการที่เราได้รับ สิ่งที่เรามีอยู่แล้วเราได้รับมาเราไม่เคยพอใจ สิ่งที่คนอื่นหยิบยื่นให้เราไม่เคยพอใจหรือสิ่งที่คนอื่น ทำเราเองไปขัดหูขัดตาซะเองนะคะนั่นคือการที่คุณ ไปอยู่ลู่คนอื่นลู่ของคนอื่นนะคะ วันนี้กฎแรงดูดกฎจักรวาลคุณจะต้องอยู่ในลู่ของเราเท่านั้นและดำเนินชีวิตด้วยความสุขด้วยความสดใสด้วยความร่าเริงด้วยความเบิกบานนั่นถึงจะเรียกว่าอยู่ในลู่ของเรานะคะ อยู่ในลู่ของอื่นยกตัวอย่างเช่นนะคะถ้าสมมุติว่าเนาะ เราหวังดีบนความคาดหวังเราหวังดีกับคนอื่นเราหวังดีกับเพื่อนเราหวังดีกับพ่อแม่เราหวังดีเรายกตัวอย่างง่ายๆนะคะถ้าสมมุติว่าเราไปเจอร้านก๋วยเตี๋ยวที่มันโคตรอร่อยมากๆเลยเนาะมันอร่อยจังเลยอ่ะโอ๊ยมันจะอร่อยจังเลยเราก็เลยอยากที่จะบอกเพื่อน เสร็จแล้วเราบอกเพื่อนไปว่าเฮ้ยมึงไปกินร้านนี้นะอร่อยมากๆเลยนะมึงต้องไปต้องไปให้ได้นะหรือว่าเป็นร้านหมูกระทะนะมึงต้องไปให้ได้นะร้านเนี้ยผักเยอะเนื้อเยอะนู่นนั่นนี่ก็ว่าไปใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราแอบคาดหวังเล็กๆว่าเอ๊ะมันไปหรือยังนะนะ เราแอบคาดหวังเล็กๆว่ามันไปหรือยังเสร็จแล้วเราไปถามอีกวันนึงเราไปถามเขาว่าไปหรือเปล่าไปกินหรือเปล่าร้านที่ฉันบอกอะ เสร็จแล้วเพื่อนบอกว่ายังไม่ได้ไปเลย เราก็แอบ อารมณ์ขึ้นมานิดนึงนั่นแหละ นะคะนั่นแหละคือคุณไปอยู่ลู่ของคนอื่นเรียบร้อยแล้วนะคะนั่นคือคุณไม่ได้อยู่ลู่ของตัวเองเราไม่ได้ร่าเริงเบิกบานเรา แม้อารมณ์เพียงน้อยนิดสิบเจ็ดวินาทีนะคะทุกคนค่ะสิบเจ็ดวินาทีจักรวาลนะคะ มันจะเป็นถ้าคุณคิดลบเกินสิบเจ็ดวินาที เรื่องราวลบๆจะเข้ามาแล้วเรียบร้อยดังนั้นทำไมหลายๆคนหลายครูบาอาจารย์เขาถึงให้เราคิดบวกตีบวก เพราะเพียงน้อยนิดที่เรามีความสุขจักรวาลทำงานให้เราเยอะมากๆจักรวาลเขาจะทำงานให้เราเยอะมากๆนะคะและอีกเรื่องนึงนะคะทุกคนค่ะการที่เราไปอยู่ลู่ของคนอื่นเนาะ คือเราก็หวังดีกับเขามากเลย อันนี้คือเกิดขึ้นจริงกับครูเพอรี่นะ <laughs> ที่ว่านะคะ เกิดขึ้นจริงกับครูเพอรี่คืออะไรนะ เพราะเรานะคะ เราหวังดีกับเขา เราอยากจะดึงเขาขึ้นเราอยากจะให้เขาไม่คิดลบไม่คิดแบบ ไม่คิดลบและก็คือเราอยากต้องการที่จะให้แสงสว่างกับเขาเราต้องการที่จะให้เขารู้ว่านี่มันลบนะ เขามาปรึกษาเรื่องแฟนหรือเรื่องอะไรใดๆก็แล้วแต่ ที่เกิดขึ้นกับครูเพอรี่เองเนาะเขามาปรึกษาเรื่องแฟนไอ้เราก็เป็นเดือดเป็นร้อนแทนเขาไอ้เราก็แบบ เฮ้ยมันต้องอย่างนั้นอย่างนี้สิมึงต้องมีศักดิ์ศรีในตัวเองนะให้เกียรติตัวเองนะเธอจะต้องรู้จักรักตัวเองให้เป็นนู่นนั่นนี่ ครูเพอรี่ไปอารมณ์ไปใส่อารมณ์กับเขาประมาณว่าเป็นเรื่องของตัวเองนะคะ อันนั้นก็คือเราลบเต็มๆนะเพราะเราไม่ได้อยู่รู้ของตัวเองเราเอาเรื่องของคนอื่นนี่แหละมาใส่ใจมาคิดเยอะมา มาเป็นอารมณ์มาเป็นอารมณ์ฉุนเฉียวมาเป็นอารมณ์โมโหที่เขาไม่ได้ดั่งใจเราเขาไม่ได้ดั่งใจที่ทำไมเขาถึงแบบ ทำไมไม่รู้เท่าทันคนทำไมเธอถึง ทำไมเธอคิดไม่ได้เรื่องแค่นี้ เขาดีกับเธอแล้วเหรอที่เธอจะให้ใจเขา โน่นนั่นนี่โอ้โหครูพลีรับมาเต็มๆนะคะครูพลีรับมาเต็มๆลบทั้งมวลเลยลบทั้งหมดทั้งมวลเลยเนาะ <laughs> ดังนั้นนะคะใครได้ฟังคลิปนี้โคตรคุณโคตรโชคดีหนักมากคุณจะได้ ทฤษฎีไปเต็มๆคุณจะได้วิธีการคุณจะได้รู้ว่า เอออันนี้คือลบนะฉันจะได้ไม่ทำนะคะ ครูพลีได้ลบมาเต็มๆนะคะ ดังนั้นคือไม่แปลกใจว่าทำไม เราทั้งดึงดูดได้บ้างดึงดูดไม่ได้บ้าง นะคะ เสร็จแล้วประมาณประมาณว่าเราคือแบบ คือเราหวังดีกับเขาเราอยากที่จะให้เขาขึ้นมาอยู่ชีวิตที่มันดีๆไม่ต้องไปจมปักกับคนที่เขาไม่ได้รัก ไม่ต้องไปสนใจกับคนที่เขา ไม่ได้ให้เห็นคุณค่าของเธออะไรประมาณนี้คือครูพลีเป็นเดือดเป็นร้อนแทนเขาอะค่ะนั่นแหละคือการที่เราไม่ได้อยู่ในลู่ของตัวเองเลยนะคะทั้งๆที่มันก็ไม่ใช่เรื่องของเราเลย <laughs> เพราะเรื่องของครูเพอรี่คือมันผ่านมาเยอะแล้วมันรู้หมดแล้วว่าใครเป็นยังไงมันรู้หมดแล้วมันดูออกแป๊บเดียวมันก็ดูออกแล้วว่าใครนิสัยเป็นยังไงนะคะเพราะเราไม่ใช่เด็กน้อยแล้วเราไม่ใช่อายุสิบแปด สิบเก้านะคะ ครูเพอรี่ประสบการณ์เยอะมากๆเรื่องนี้นะอย่าให้คุยนะคะประสบการณ์เยอะ <laughs> ประสบการณ์เยอะรู้เยอะนะคะรู้เยอะจนทำให้เรารู้ว่าคนคนไหนเป็นแบบไหนเรารู้ออกแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ อันเนี้ยก็ไม่ได้เรียกว่าอยู่ในลู่ของตัวเองไปก้าวก่ายไปอยู่ในลู่ของคนอื่นไปเดือดไปร้อนแทนเขา ไปเป็นห่วงเป็นใยเขาอยากจะให้เธอรู้ว่าอันนี้มันไม่ดีอันนี้มันผู้ชายคนนี้ไม่ดีเธอควรจะเลือกแบบนี้เธอควรจะใส่ใจตัวเองกว่านี้เธอควรจะรักตัวเองเธอไม่ควรที่จะไป ให้คุณค่ากับคนที่เขาไม่ได้เห็นคุณค่าของเธอโน่นนั่นนี่นะคะ ครูบาลีก็เป็นแบบนี้ตลอดไปรับฟัง เพื่อเพียงเพื่อที่ว่าจะให้เขาอะรู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีเพียงเพื่อจะให้เขานั้น ขึ้นมาจากสิ่งโคลนตม ขึ้นมาดึงเขาขึ้นมาจากโคลนตมเพื่อที่จะได้อยู่บนบกและมองเห็นแสงสว่าง ครูเพลลี่ไปเป็นห่วงเป็นใยเขามากนะคะดังนั้นคือนี่มันคือหลุมพรางของจักรวาลเพราะเราไปอยู่ใน ในคลื่นของคนอื่นเราไปอยู่ลู่ของคนอื่นเรียบร้อยแล้วนะคะดังนั้นคือคุณไม่ถ้าเราอยากไม่อยากตกโฟไม่อยากที่จะ ไม่อยากจะไปถึงเป้าหมายล่าช้าเราไม่ควรทำอย่างยิ่งนะจ๊ะเอาประสบการณ์ของครูเพอรี่ไปคิดนะคะทุกคนค่ะและอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่ไปสนใจไม่ไปยืนลู่ของคนอื่นถ้าคนอื่นเขาไม่อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิต เราไม่ต้องไปยัดเยียดให้เขา เพราะว่าถ้าเขาไม่หิวเขาจะไม่กินอยู่แล้วเรื่องความสำเร็จเราไม่สามารถที่จะไปจับยัดให้ใครสำเร็จได้ถ้าคนคนนั้นไม่ได้อยากที่จะสำเร็จจริงๆนะคะทุกคนค่ะ ครูบลีประสบการณ์เยอะมากดังนั้นคือใครได้ฟังคุณโคตรโคตรโคตรคงโคตรของโคตรโชคดีหนักมาก ฟังแล้วตื่นรู้ฟังแล้วคลื่นเดียวกันได้ฟังกันแน่นอนบุญเสมอแล้วเจอกันแน่นอนนะคะทุกคนค่ะดังนั้นคือหรือแม้กระทั่งบางคน บางคนที่เขาแบบ เห็นเราระริกระรีเกินไปเห็นเขาเห็นเราล่าเริงเกินไปนะคะเราไม่ได้มีหน้าที่ที่จะไป ไปโฟกัสในสิ่งที่เราไม่ชอบเราไม่ได้มีหน้าที่ที่จะไปนอยนะคะทุกคนค่ะ คุณดูอย่างพระอาทิตย์เขายังไม่ได้เขาไม่ได้น้อยใจพระอาทิตย์ก็ไม่ได้น้อยใจเขายังคงส่องแสงสว่างของเขาต่อไปดังนั้นคือมันก็เช็คเช่นเดียวกันเราส่องแสงสว่างของเราต่อไปเรามีหน้าที่สร้างผลลัพธ์ของเราให้ยิ่งใหญ่ต่อไปเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือคนได้นะคะ ดังนั้นหน้าที่ของเราคือส่องแสงสว่างต่อไปแม้ว่าบางจะมีบางคนที่แสบตาบ้าง มันก็เรื่องของเขามันเป็นชีวิตของเขามันไม่ใช่ชีวิตของเราชีวิตของเราโฟกัสเป้าหมายที่ต้องการของเราอย่าไปยุ่งลูกของคนอื่นอย่าไปวิ่งลูกของคนอื่นอย่าหันซ้ายแลขวาว่าเธอถึงไหนแล้วพ่อแม่ถึงไหนแล้วลูกถึงไหนแล้วเพื่อนฉันถึงไหนแล้ว เราอย่าไปเสียเวลานะคะ ถ้าเราอยากที่จะสำเร็จไวเราอย่าไปเสียเวลามองเราจงโฟกัส ปรารถนาไปเลยสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่มันจะไปถึงเป้าหมายเร็วที่สุดตัดสิ่งกีดขวางออกไปให้หมดนะคะทุกคนจ๋าดังนั้นคุณจะไปถึงเป้าหมายเร็วมากๆเมื่อคุณอยู่ในลู่ของคุณ นะคะก็เหมือนกับบางคนที่แบบว่าบางคนอาจจะแบบ ชอบคนนี้มากเลยชอบดาราคนนี้มากเลยแต่เขากินส้มตำเขากินปลาร้าซึ่งฉันไม่ชอบปลาร้ายกตัวอย่างนะคะแล้วคุณไปเกลียดคุณไปกลายเป็นว่าไม่ชอบเขาอันนั้นก็คืออยู่ในลู่ของคนอื่นเหมือนกันดังนั้นอยู่ในลู่ของเรานะคะดึงตัวเองกลับมาอยู่ในลู่ของเราโฟกัสแต่เรื่องราวดีๆเรื่องราวบวกๆเท่านั้นแล้วไปต่อเสมอในสิ่งดีๆนะจ๊ะแล้วคุณจะดึงดูดได้โคตรง่ายเลยนะคะ โอเคนะคะ ครูเพอรี่ พูดออกมาจากนะคะ อารมณ์นะคะสิ่งที่นะคะจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้อารมณ์เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนสันดานเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกเปลี่ยนมาเป็นด้านบวกๆเมื่อไหร่ที่โลกภายในเราเปลี่ยนโลกภายนอกเราก็จะเปลี่ยนตามดังนั้นคือไปต่อเสมอในเรื่องราวบวกๆเรื่องราวที่มันทำให้เรานั้นไม่รู้สึกเครียดไม่รู้สึกน้อยไม่รู้สึก คือไม่ไปใส่ใจกับเรื่องราวที่มันไม่ใช่เรื่องของเราและยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งไปต่อเสมอในเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้ว่าเราจะไปถึงฝั่งฝันว่าเราจะสำเร็จเมื่อไหร่ ไปต่อเสมอนะคะทุกคนค่ะ เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนทุกอย่าง ทุกอย่างบนโลกใบนี้เราล้วนแล้วแต่เสกสร้างกันได้อยู่แล้วอยู่ที่ว่าเราจะทำมันหรือไม่ทุกอย่างมันง่ายถ้าเราอยากที่จะเปลี่ยนจริงๆเราก็เปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกของเราเพราะอารมณ์คือตัวที่กำหนดอนาคตของเราอยู่แล้วบุญเสมอแล้วได้เจอกันใครเจอคลิปนี้โชคดีหนักมากนะคะบอกได้เลยครูพลีคือแบบให้จากหัวใจจริงๆนะคะให้จากหัวใจจริงๆที่เราประสบพบเจอมาและที่เราเรียนรู้มาด้วยนะคะใครอยากจะรู้ ความลับของชีวิตคุณไปดู The Secret นะคะ New Ron ออกช่องสามและมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันเลเวลหนึ่งของแม่ครูสตาร์ได้เลยนะจ๊ะใครที่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตไปด้วยกันง่ายๆสบายๆวันนี้เปลี่ยนแปลงอารมณ์และความรู้สึกของเรายืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งอยู่ในลู่ของเราไปต่อเสมอในคลื่นบวกๆไม่ไปยืนลู่ของใคร ไม่ไปใส่ใจในเรื่องราวของคนอื่น <laughs> นะคะไม่เอาเรื่องของคนอื่นมาปวดหัวตัวเองนะคะ ง่ายๆสบายๆเคล็ดลับวันนี้โคตรง่ายมากๆไปต่อเสมอนะคะ โลกภายในเราเปลี่ยนชีวิตเราเปลี่ยนแน่นอนดังนั้นคือเปลี่ยนอารมณ์และความรู้สึกของเรานะคะคิดดีคิดบวกไปต่อเสมอในสิ่งที่เราปรารถนาความสำเร็จอยู่แค่เอื้อมนะคะทุกคนค่ะวันนี้ไปแล้วขอบคุณค่ะ ง่ายๆสบายๆ